กลิ่นตัวของเรานะครับต่อมกลิ่นเนี่ยจริงๆแล้วนะครับไม่ได้มีเฉพาะบริเวณใต้รักแร้นะครับแต่ต่อมกลิ่นนะครับกระจายไปทั่วร่างกายของเรานะครับผมเชื่อครับว่าก็คงคิดว่ากลิ่นตัวนะครับมาจากรักแร้เป็นหลัก ทุกคนก็จะแบบมุ่งเป้าไปที่สเปรย์ครับอย่างนี้ โรลออนแต่รู้ไหมครับว่าทุกขั้นนะครับพอใช้ไปปุ๊บเอ๊ะทำไมกลิ่นตัวยังตุ่ๆอยู่ยังเหลืออยู่ยังค้างอยู่ ทั้งที่ว่าเราก็ใช้สเปรย์อย่างดีแล้ว ใช้โรลออนอย่างดีแล้ว แน่นอนครับทุกท่านกำลังตกม้าตายครับเพราะว่าจริงๆแล้วกลิ่นตัวมาจากทุกจุดทั่วร่างกายครับและเราก็ไม่สามารถรู้ว่าจุดไหนของร่างกายที่ทำให้เกิดกลิ่นตัวเกิดขึ้นครับผมเชื่อแน่ครับหากเจอปัญหานี้นะครับมีวิธีแก้วิธีเดียวครับก็คือเราจะต้องหาสบู่ในการอาบน้ำครับที่สามารถดับกลิ่นกายได้และฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ครับถึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับหลายๆท่านก็คงเจอกับสบู่ที่อยู่ในท้องตลาดเยอะแยะครับที่บอกว่ามีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับแต่ผมบอกเลยครับว่าไม่พอนะครับ เพราะว่าสบู่ที่ใช้สำหรับในการอาบน้ำดับกลิ่นกายได้เนี่ยจะต้องมีสารระงับกลิ่นกายด้วย ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับซึ่งถ้าเผื่อมีแค่ตรงนั้นนะครับสักพักหนึ่ง4นาที5นาทีหรือ10นาทีเหงื่อออกปุ๊บมีกลิ่นอีกแล้ว แล้วเราก็เจอปัญหาเหมือนเดิมครับพ่นสเปรย์ไปแล้วใช้โรลออนแล้วทำไมกลิ่นตัวยังเหลืออยู่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้สบู่ระงับกลิ่นกายที่สามารถดับกลิ่นกายได้ และสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นั่นเองครับ